โอเคนะครับได้ดูจากสถานการณ์อากาศตอนนี้นะฮะเมื่อเช้านี้มีฝนตกเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่เลยนะครับ แหมโชคดีจริงๆออกรถวันแรกก็ฝนตกเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ เราจะรอดกันไหมครับ หรือจะโดนฝนกระหน่ำจนไม่ต้องทำอะไรกันเลย อ่ะ อยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝนครับผม ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ROUTE one thousand นะครับผม วันนี้นะครับ ก็เป็นวันแรกวันดีวันเดียว หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ขับเจ้านี้มานานแล้วนะฮะ วันนี้ก็เลยจะนำเจ้านี้ออกไปทำมาหากินนิดนึงนะครับเนื่องจากพิษเศรษฐกิจตอนนี้นะ นะครับผมจะเอาไปวิ่งไรเดอร์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ เกือบเดือนเลยหรือรู้เป็นเดือนเลยก็ว่าได้ที่เจ้าเข้าคันนี้จะได้วิ่งออก ระยะทางไกลๆก็ขี่วู้ฮู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ได้เตรียมตัวอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเราออกทางกันเลยครับผม เก้าห้าหนึ่งร้อยครับ
ของไผ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ถึงที่ปั๊มนะฮะหลังจากที่วิ่งออกจากบ้านมาสักพักหนึ่งฝนตกใช่ไหมครับที่บ้านผมเพราะก็มีการเลอะนิดหน่อยนะฮะก็ไม่นิดแหละก็เยอะเลย <laughs> แต่ว่าพอวิ่งมาสักพักหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือแดดออกแล้วนะครับแต่ก็ยังมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ทีนี้เนี่ยจากตอนนี้เนี่ย แน่นอนครับจากตรงนี้ไปนู่นถึงที่ที่ผมจะต้องวิ่งไรเดอร์นั่นก็คือที่ในตัวอำเภอเมืองนะครับฉะนั้นเนี่ยจากบ้านผมไปถึงตรงนู้นนี่ก็แน่นอนครับระยะทางห้าสิบกิโลเมตรจากนี้ไปโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ทิ้งให้ขอนแก่นดูนะครับก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ ในตัวเมืองขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการรับออเดอร์แล้วก็ วิ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ย จะวิ่งเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ จะเติมน้ำมันไปเท่าไหร่เมื่อเช้าเติมไปหนึ่งร้อยบาทนะตอนมา เดี๋ยวตอนวันนี้จะยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าดูจากสถานการณ์ที่ เห็นเห็นอยู่ก็คือเงียบๆนะเพราะว่า คันนี้เนี่ยตั้งแต่ปิดเทอมผมก็ไม่ได้มา ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่นี่เลยนะครับก็รวมโอ้หลายเดือนแล้วนะ เนาะตั้งแต่ปิดเทอมของเด็กนักเรียนนะครับผมก็มาไม่ได้ขี่เจ้าคันนี้เลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ขี่ก็วันนี้ก็ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า อาการมันจะเป็นยังไงเนาะหลังจากที่เปลี่ยนล้อก็ยังไม่ได้เคยขี่ไกลขนาดนี้นะ โอเคเดี๋ยววันนี้ติดตามกันด้วยครับผม ทุกคนครับ คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ คือผมว่าจะกินข้าวเพราะว่าภรรยาห่อปิ่นโตให้ <laughs> ผมก็จอดอยู่ใต้ต้นไม้เนาะทีนี้ผมก็เลย ดื่มน้ำกระดกน้ำ เงี้ยขึ้นไปนะมันจะมีรังแตนหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด โอ้ my god แปดเก้าโอ้โห ไม่ตายนี่รังแตนทั้งหมดเลย โอ้โหอยู่ไม่ได้นะ ถ้าแตกขึ้นมานี่ผมซวยแน่เลย หมูดีกว่าหมูครับสวัสดีเพื่อนอีกรอบครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลายามเย็นแล้วนะครับ ประมาณหกโมงแล้ว ผมก็จะกลับบ้านแล้วดูสภาพฮะ เมื่อเช้าออกมายังเอี่ยมเลย แต่ดูตอนนี้ดิ อือหือ เป็นการเราก็วิ่งวันแรกที่แบบว่า เละเลยนะครับ ตัวผมก็เละเหมือนกันก็เปียกชุ่มฉ่ำนิดหน่อยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้เอาชุดกันฝนมาก็เลยเปียกนะครับอืม จากที่เห็นสภาพตอนนี้ก็ ยังโอเคนะครับมีปัญหา นิดหน่อยก็อาจจะเป็นตัว ไฟตอนนี้ไฟมีปัญหาครับ ไฟมีปัญหาเพราะว่ามันมีสะดุดนิดนึงแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าตัวมัดไฟผมเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าหรือตัวชาร์จไฟผมมีปัญหาหรือเปล่าเพราะแบตหมดไปแล้วสองรอบนะครับ แบตหมดไปสองรอบนะผมชาร์จ แล้วก็ลองขี่เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยได้ขี่นะฮะมันก็เลยจะหมด นะครับ แบตลูกนี้ที่ผมซื้อมาก็อายุก็สิบเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาก็เปลี่ยนแบต ก็ประมาณสิบเดือนได้นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นการขับที่สนุกสนานพอสมควรนะครับกับเจ้า Nouvo คันนี้นะฮะเจ้ารถ สุด love คันนี้นะ ทัวริ่งคันนี้นะครับโอเคก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพามาพาเจ้าคันนี้มา ขี่ ทดสอบขี่ทางไกลนะครับ ให้มันได้ออกกำลังกายบ้างเนาะเหมือนคนนั่นแหละถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็จะอาจจะ ไม่แข็งแรงอ่าเหมือนกันนะเหมือนกันโอเค ไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ